สวัสดีครับเอกกี้ซียูครับ วันนี้เอกกี้ กำลังจะเป็นคนดังครับ ตอนนี้เอกกี้ดังแล้วนะครับตอนนี้ดังแล้วตอนนี้คือเป็นคนดังแล้ว ไม่ใช่คนธรรมดานะ นี่ขั้นตอนของการดังนะเอกกี้จะทำอยู่ตอนนี้ ยังไงครับผม ล่าสุดนะเอกกี้ดังนะครับผมไม่ธรรมดา ดังอะไรเหรอครับ ดังไฟครับ <laughs> ดังไฟหนึ่งเก่าครับโอ้ อย่ามาเร่งมากอ่ะนี่แหละครับผมพอดี ผมอยู่นี่ผมก็ต้องทำครัวเนาะ เดี๋ยวผมจะทำกับข้าววันนี้นึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าวไว้กิน นี่เลยครับ คือการดังไฟนะดังฟืนนะบ้านเอกกี้ก็ ยังใช้ฟืนอยู่นะครับไม่มีแก๊สนะ ไม่ได้ใช้แก๊สแถวบ้านนี้เขาก็ยังใช้ฟืนกันอยู่ ไฟติดแล้วเอานี่ครับหม้อนึ่ง ใส่น้ำนี่หม้อนึ่งข้าวเด้อนี่ ใส่ลงไป เดี๋ยวรอไปเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็นี่ครับ เอา หวดมานึ่งข้าวมาใส่ข้าวเราเอาข้าวมันจะมีตัวรองตรงก้นนี้ นะใส่ข้าวแล้วก็ นึ่งได้เลยครับวันนี้ผม เขาไม่ได้แช่ข้าวไว้เนาะจะอุ่นข้าวเย็นเมื่อเช้าข้าวเหลือเยอะก็เลยต้องอุ่นข้าวเย็นนะ นี่ครับไอตัวรองกันข้าว ตกเนาะใส่ไว้ข้างใต้นี่ ใส่ไว้ข้างใต้เนาะ เดี๋ยวถ้าเราเป็นตัวรองขอจัดแป๊บหนึ่ง เพราะว่า เคยนะครับเนี่ยไอตัวรองเนี่ยมันไม่ดี นึ่งข้าวนะโอ้โหพี่น้องเอ้ย ข้าวทะลุล่วงลงไปในหม้อนึ่งนั่นนะไม่ได้กินข้าวเลยบางทีนะต้องดูดีๆนะจัดดีๆนะตรงนี้นะฮะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็นี่ครับอีกกี้ก็ วันนี้ อุ่นครับอุ่นข้าวเอาไม่ใช่ข้าวที่เราไม่ได้แช่เราอุ่น เป็นข้าวเหนียวเรา มันเหลือเยอะเราก็เลยอุ่นนะไม่ต้องแช่ใหม่ ใส่ไปในนั้นนะฮะโอ้ข้าวเหนียวแล้วเริ่มเหนียวแล้วข้าวนี่ อุ่นอีกครั้งหนึ่งก็พอแล้วครับ เพราะถ้าอุ่นหลายรอบมันจะเหนียวเกินมันจะติดมือ อุ่นครั้งเดียวพอ เรียบร้อยแล้วก็ ดูข้าวกันครับโอ้พอดีแล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว FC ทุกท่านนะเอกกี้จะใส่ข้าวนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม นี่กระด้งทรายข้าวครับกระด้งทรายข้าว นี่ยกเลย ปึ๊บ โอ้ย ใส่ข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ใส่เกลือก็อิ่มได้นี่ เอกกี้นี่ ตอนเด็กๆ เนาะ เอาไอ้นี่ครับ ข้าวแบบนี้แหละ ก็จะเอาปั้นๆ เนาะ ปั้นแบบนี้นะ ปั้น ปั้น ปั้นนะ เกลือทานะ โอ้โห เกลือทาแล้วก็กินครับ อิ่ม แค่นี้แหละอาหารตอนเด็ก ถือว่าไม่เรื่องมาก <laughs> ไม่ใช่ไม่เรื่องมากหรอกครับ คือเรามีเท่านี้เนาะ เราไม่ใช่ร่ำรวยอะไรเนาะ สมัยเด็กๆ เนาะ เล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็นี่ครับ ใส่กระติบนะฮะ ติบข้าวไว้ อุ๊บ โอ้ย ฮ้อน โอ้ กรุบกรับ เรียบร้อยครับ จบ เอกกี้สิปิ้งปลาทูแล้วนะครับ FC นี่จะตำปลาทู ทำน้ำพริกปลาทูนะครับ เอา ระหว่างนี้นะ เอกกี้ก็จะนี่ครับ เอาพริกมาปิ้ง จะได้หอมๆ เสียบพริกก่อนนะฮะ แล้วก็มาย่าง พริกกระเทียมข่าต้องย่างนะ มันถึงจะหอมครับ สูตรเอกกี้นี่คือย่าง ใส่ไฟแล้วความหอมมันจะออกมา พริกนี่เอามาจากสวนนะ แต่ว่าเอกกี้ไม่ค่อยจะกินเผ็ดครับ ผมก็ใช้ไปก่อนสัก แค่นี้พอแล้วครับนี่ แค่นี้ก็เผ็ดแล้วพอแล้ว นี่ก็ข่ากับกระเทียมนะ กระเทียมผมใช้ ผมก็เสียบย่างเหมือนกันนะ แต่พอดีหอมๆ เลยครับ เสียบย่างนะ กระเทียมนี่หอมเลย แล้วก็ข่า ผมหั่นแล้ว หั่นเป็นบางๆ แล้ว จะได้ง่ายต่อการเสียบ แล้วก็ย่างมันจะสุกเร็วนะ ถ้าทำแบบก้อนๆ มันจะไม่ค่อยสุก รอปลาทูสุกนะครับ เดี๋ยวเอกกี้จะทำให้ดูว่าเอกกี้ทำยังไงนะ ตอนนี้ปลาทูสุกแล้วครับ พร้อมใช้แล้ว เดี๋ยวเอกกี้ก็จะเอามาตำเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีตำปลาทูของเอกกี้เลยนะครับผม นี่ครับ ข่าที่เอกกี้ปิ้งเนาะ แล้วก็กระเทียม พริก เด็ดลงไปครับ เอาขั้วออกหน่อยนะ จะทำ ตำทำพิธีทำการตำน้ำพริก ตำพริกให้ละลายก่อนครับให้เครื่องมัน แล้วนี่ก็หลังจากนี้ก็นี่ครับเอาปลาทู แกะเนื้อลงปลาทูลงไปเลยเนาะ โอ้ร้อน แกะเนื้อปลาทูลงไปเลยอู้ร้อนร้อนร้อน ร้อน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 เดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับเนื้อปลาทูเนาะที่เอกกี้แกะมาเมื่อกี้ มันร้อนก็เลยต้องแกะใส่จานไว้ครับ นี่ครับใส่เนื้อปลาทูลงไปเนาะตำครับทีนี้ ตำ มันเข้าเครื่องนะเนื้อปลาทูมันละเอียดง่ายครับไม่ยาก แล้วก็ใส่ ผงนัว คือลงหลายเทละบาทนี่พี่น้องสิบุหัวโลนสะบอกอีกกี้ โอ้ย น้ำปลา โอ้ยตายตายตายชูรส ตามให้เข้ากันครับ เอา ดี อย่างนี้ก็ตำครับ ตำให้เข้ากันตำชิมนะไม่ยากเลยนะครับนี่ บ่าวกี้ทำกับข้าว ง่ายๆน้ำพริก ปลาทูแบบแห้งนะ ทำแบบแห้งนะครับ ไม่ได้ทำแบบน้ำ ผมชอบกินแบบแห้งไหม แบบน้ำก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งแห้งก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ ตามให้มันเข้ากันครับ หั่นหัวหอมใส่ก่อนฮะ หัวหอม ใส่เยอะๆจะได้หอมๆเสียดายผักชี ตอนนี้มันยังไม่โตไอ้กี้ปลูกอยู่ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็โตแล้วแหละ ตอนนี้ยังไม่โตเลย ก็เลยใส่แต่หอมบัวผักหอมบัวนะฮะบ้านอีกกี้เรียกว่าผักบัว แม่เพิ่นปลูกไว้เยอะเลยครับหลายกระถางเลย ปลูกไว้ตลอดนะพวกนี้กินใช้ตลอดเลยกินเกือบทุกวัน ผักหอมนี่ใส่ต้มใส่แกงใส่แจ่ว ใส่ตลอด เป็นหนึ่งในผักที่ ใช้อยู่เกือบทุกวันนะครับนี่ ดูกี่ตำที่ละอุ้ยเข้าเครื่องแล้ว ให้มันเข้ากันจักหน่อย อ๋อ เสียงตำเป็นไงครับเสียงตำ ขออนุญาตชิมอีกหนึ่งรอบ พอดีเลยครับ แจ่วจาม นี่เลยครับจานที่เราใส่ปลาทูเมื่อกี้เนี่ย ตักครับ นี่ โอ้ย พี่น้อง FC ทุกท่าน น้ำพริกปลาทูแบบแห้งของบ่าวเอกกี้ เป็นไงครับเป็นไงน่ารับประทานบ่ สูตรนี้เอกกี้ทำกินประจำนะ จะเป็นปลาแห้งหรือปลาทูนะปลาอีฮือนะปลาแห้งนะ ก็ตำได้พวกกบแห้งพวกตากแห้งนะเอกกี้ก็ตำแบบนี้นะ กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ จิ้มผักเนาะ อร่อย โอเคพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟมา กินกับผักนี่ก็ ผักทั้งสวน อร่อยแล้วครับ ข้าวเย็นมีแค่นี้แหละครับวันนี้กับข้าว ปิ้งปลาทูกับผัก หอมอร่อยครับปลาทูเนี่ย ข้าวจำเบะจำเบะพี่น้อง แซ่บหลาย เป็นไงอร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
อือ
ชอบไหม
ชอบ
น้อง น้องไปกินกระปูเลยปะ
อือฮึ
น้องไอ้ลูกคนเล็กผมไปกินข้าว บ้านพ่อเนาะ ผม กินกับไอ้คนกลาง คนเล็กคนโตเขาไปกินข้าวบ้านเนาะ แล้วแต่ละวันนะบางวันก็มากินนี่วันก็กินโน่น บางวันผมก็กินคนเดียว บางวันก็กินกับ ภรรยา แล้วแต่วันครับแล้วแต่งาน แล้วแต่โอกาส ไม่ค่อยได้กินข้าวพร้อมกันหรอกครับ ด้วยงานด้วยอะไรหลายอย่าง สุดยอด ผัก เป็นรูไม่ค่อยสวย แต่ไม่ได้ฉีดยา ผัก ปลูกแบบปลอดสาร 100% การันตีได้ ตำปลาทูแห้งสูตรเอกกี้เนาะ ส่วนวันนี้ แฟนผมเขายังอยู่ร้านอยู่ยังไม่ปิดร้านผมกินข้าวก่อนนะ ผมหิวแล้วผมทำเสร็จผมกินเลย คงไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันหรอก นานๆจะได้กินทีครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้กินพร้อมกัน โอ้ย ผักกรอบสด อร่อย เอกถอนมา เอาไปปลูกนี่ขึ้นอีกนี่ รากมันยังอยู่เนี่ยเราเอาไปปลูกนี่ขึ้นอีกครับเนี่ย กินแบบยั่งยืน ต้นเดียวกิน 2-3 รอบ ลองทำดูครับ เอาไปแช่น้ำก่อนสักคืน2คืนหรือว่าเอาไปลงดินเลยก็ได้แต่ต้องรดนะลงดินบางครั้งมันอาจจะตาย ป่นปลาทูแห้ง สุดยอด โอ้ สุดยอดครับ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว เดี๋ยวก็ จบข่าววันนี้ เรื่อง อันนี้ก็เดี๋ยวไปให้คุณภรรยา อันนี้ไปให้น้องแมว กับ เนื้อกระดูกที่เศษอยู่ตรงนู้นนะ โอเคครับผมคลิปนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกกี้ซียูด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม